เราก็มาอยู่ที่ Ford VP เพชรเกษม 77 นะครับหนองแขมนะครับ ก็จะพามาดูตัวกระบะ4ประตูรุ่นที่นิยมที่สุดนะครับ ในช่วงที่ผ่านๆมาในยอดจำหน่ายเยอะมากนะครับ แล้วก็ เป็น รุ่นที่ ราคาไม่สูงมาก รุ่นนี้ 2.2 6 สปีดเกียร์ออโต้นะครับ อยู่ที่ 902,000 บาทนะฮะราคานี้ดีๆ แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่า โฉมใหม่ออกมาแล้ว 934,000 บาท นะฮะ ราคาจะอัพขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบเพิ่มขึ้นมานะครับ โปรโมชั่นชุดนี้ เราจัดเต็มๆ ลูกค้าได้ ล็อตสุดท้ายนะครับ เป็นโปรโมชั่นชุดแต่งเอาให้ลูกค้าจ่ายในราคา safe ๆนะฮะเดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันว่าเราแต่งอะไรกันไปบ้าง แล้วชุดแต่งแบบนี้ถูกใจลูกค้าแค่ไหน วันนี้ที่เราคอยก็มาถึงนะครับ วันนี้เจ้า Ranger นะฮะ4ประตูออโต้สีน้ำเงินคันนี้ที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้าว่า เราจะแต่งแบบไหนกันบ้างวันนี้แปลงโฉมใหม่หมดนะครับ แทบจำแทบไม่ได้นะครับ เปลี่ยนทั้งชุดข้างหน้านะครับ เป็นชุด F150 Body Kit ทรงเมกานะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า เราแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเชิญดูรอบรถนะครับ เดี๋ยว เราจะไปส่งลูกค้ากันที่ จันทบุรี เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยอง อีกประมาณไม่ถึง 100 กิโลเมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถึง บ้านของลูกค้านะครับ